นี่คือช่วงเวลาหนึ่งที่เขย่าวงการกีฬาไปทั่วโลก เป็นช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้อาจไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง เมื่อสายตาของแฟนกีฬาหลายพันคนในสนามจับจ้องไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อทุกลมหายใจราวกับหยุดนิ่ง และหัวใจทุกดวงเต้นแรงไม่เป็นจังหวะณวินาทีนั้นเองประวัติศาสตร์ได้ถูกเขียนขึ้นใหม่วิวกุลวุฒิสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เพียงสะเทือนวงการแบดมินตันไทยเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเรื่องราวสุดเหลือเชื่อในระดับโลก การโค่นฉียู่ฉีนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลกจากจีน และคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก มาครองไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาหากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นความพยายาม ความอดทน การเสียสละ และการทำความฝันให้เป็นจริง ซึ่งคนรุ่นหลังจะจดจำไปอีกยาวนาน ก่อนการแข่งขันบรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันอย่างประหลาด ฉียู่ฉีซึ่งครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกมาอย่างยาวนาน ถูกยกให้เป็นกำแพงที่ยากจะฝ่าฝัน ด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งความเร็วอันดุดันและลูกตบที่เฉียบขาดตรงหน้าเขาคือนักแบดมินตันหนุ่มจากไทยที่หลายคนมองว่าเป็นรอง แต่ในดวงตาของวิวไม่มีความหวาดหวั่น มีเพียงความเชื่อมั่นอันเงียบงัน ความเชื่อมั่นที่เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักมาหลายปี ผ่านความพ่ายแพ้จนแข็งแกร่งและใช้ความล้มเหลวเป็นบันไดก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จสำหรับวิวรอบชิงชนะเลิศนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันหนึ่งแมตช์แต่คือความฝันในวัยเด็กคำอธิษฐานของครอบครัวการชี้แนะของโค้ชและความหวังของทั้งประเทศที่หลอมรวมกัน ทันทีที่แต้มแรกเริ่มต้นทุกคนสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่เกมธรรมดา ฉียู่ฉีเปิดเกมรุกตามสไตล์ถนัดแต่วิวตอบโต้ด้วยเกมรับที่ยอดเยี่ยมเกินคาดการเคลื่อนที่ของเขารวดเร็วจากมุมหนึ่งของคอร์ตไปอีกมุมหนึ่ง สายตาจับจ้องลูกขนไก่ไม่วอกแวก และทุกช็อตเต็มไปด้วยความสมดุล เขาไม่เร่งรีบไม่ตื่นตระหนกแต่เลือกเล่นทุกแต้มอย่างมีสติ แฟนๆเริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังเห็นบางสิ่งที่อาจกลายเป็นปาฏิหาริย์ เกมแรกจบลงด้วยชัยชนะของวิวท่ามกลางเสียงเฮสนั่นของกองเชียร์ไทยในสนามขณะที่ผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกนั่งมองหน้าจอด้วยความตกตะลึง คำถามเริ่มผุดขึ้นในใจทุกคนมือหนึ่งของโลกกำลังถูกกดดันจริงหรือไม่ และนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์หรือเปล่า แต่บททดสอบที่แท้จริงยังไม่จบเพราะแชมป์ระดับฉียู่ฉีไม่เคยเป็นคู่แข่งที่ประมาทได้ ในเกมที่สองนักแบดมินตันจากจีนพยายามคัมแบ็กอย่างหนัก ความเร็วเพิ่มขึ้นลูกตบหนักหน่วงกว่าเดิมและประสบการณ์ระดับโลกเริ่มแสดงให้เห็น ช่วงหนึ่งของเกมดูเหมือนสถานการณ์จะกลับมาอยู่ในมือของเขาอีกครั้ง แต่ตรงจุดนี้เองที่ความแข็งแกร่งทางจิตใจของวิวเปล่งประกาย เขาไม่เพียงรับมือกับแรงกดดันได้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนมันให้เป็นพลังลูกเกมรับอันเหนียวแน่นบีบให้ฉี ยู่ฉีผิดพลาดและทิศทางของเกมค่อยๆเปลี่ยนไปอีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่แบดมินตันไม่ใช่แค่การใช้พละกำลัง แต่เป็นสงครามทางจิตใจใบหน้าของวิวดูสงบนิ่งแต่ภายในเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขารู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่เขาควบคุมตัวเองควบคุมลมหายใจและโฟกัสในทุกช็อตอย่างเต็มที่ ยิ่งแต้มเดินหน้าไปมากเท่าไรความกังวลของฉียู่ฉีก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ในช่วงชี้ขาดวิวเล่นช็อตที่ผู้คนจะพูดถึงไปอีกหลายปี ลูกขนไก่เฉียดเส้นอย่างแม่นยำ drop shot ที่ไหลผ่านหน้าเน็ตอย่างนุ่มนวล และการตบที่เด็ดขาดในจังหวะสำคัญ ทำให้ฉียู่ฉีถึงกับเสียจังหวะเมื่อแต้มสุดท้ายจบลงและลูกขนไก่ตกถึงพื้น ความเงียบปกคลุมชั่วขณะราวกับทุกคนต้องใช้เวลาทำใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ก่อนที่เสียงเฮจะระเบิดขึ้นทั่วทั้งสนาม วิวนั่งลงบนพื้นน้ำตาเอ่อคลอดวงตาแดงกำมือชูขึ้นสู่ท้องฟ้านั่นคือน้ำตาแห่งความสุขความซาบซึ้งและการเดินทางอันยาวนานที่บรรลุเป้าหมาย ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ถ้วยแชมป์ แต่คือหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์แบดมินตันไทย มันพิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความขยัน วินัยและศรัทธาในตัวเองสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้ ชื่อของวิวกุลวุฒิถูกจารึกไว้ในกลุ่มนักกีฬาที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์กีฬา ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทย แต่ยังจุดประกายความหวังให้กับเยาวชนทั่วเอเชีย ว่าการฝันให้ไกลและโค่นผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป หลังจบการแข่งขันสื่อทั่วโลกต่างพาดหัวถึงชื่อของเขา นักวิเคราะห์ยกให้เป็นหนึ่งใน upset ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งทศวรรษ อดีตแชมป์หลายคนออกมาชื่นชมขณะที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความยกย่องเขาเป็นฮีโร่ ท่ามกลางกระแสเหล่านั้นวิวยังคงถ่อมตัวเขามอบชัยชนะให้กับโค้ชครอบครัวและประเทศชาติพร้อมกล่าวว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของเขาเพียงคนเดียว แต่เป็นของทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา ชัยชนะครั้งนี้ยังตอกย้ำว่าแบดมินตันไม่ใช่แค่เรื่องของพลังหรือความเร็ว แต่กลยุทธ์ความอดทนและความแข็งแกร่งทางจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กัน การเอาชนะนักกีฬาระดับฉียู่ฉีไม่ใช่เรื่องง่ายแต่วิวได้พิสูจน์แล้วว่าหากคุณเชื่อมั่นในเกมของตัวเอง อันดับโลกก็ไม่อาจเป็นกำแพงขวางทางได้ รอบชิงชนะเลิศมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก จะถูกจดจำไปอีกนานมันคือแมตช์ที่ทำให้แฟนกีฬาน้ำตาซึม ทำให้นักวิจารณ์ต้องตะลึงและยกระดับความงดงามของกีฬาไปอีกขั้น ชัยชนะของวิวคือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กล้าฝัน กล้ายืนหยัดต่ออุปสรรคและเข้าใจว่าหนทางสู่ความสำเร็จไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อเราหวนรำลึกถึงช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ เราจะตระหนักว่ากีฬาไม่ใช่แค่เรื่องของแพ้ชนะ แต่เป็นเวทีที่เผยศักยภาพอันซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ วิวกุลวุฒิไม่เพียงคว้าแชมป์หนึ่งรายการแต่ยังจุดประกายความหวังในหัวใจของผู้คนนับล้าน และความสำเร็จครั้งนี้จะส่งสารถึงคนรุ่นใหม่ว่า หากมีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่แม้แต่ประวัติศาสตร์ก็สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ และนี่แหละคือความงดงามที่สุดของชัยชนะครั้งนี้